สวัสดีครับซิมิทออโตพาร์ทครับวันนี้ TeamViewer นะครับ ติดตั้งตัวชุดสแกนสำหรับ Toyota นะครับ techstream เวอร์ชันสิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ เอ่อ น้องเป็นของเป็นเขาเรียกว่าโครงการตัวจบของน้องเทคนิคที่เมืองเลยนะครับ ก็ ก็เลยแนะนำเป็นชุดสแกนของ Toyota นะครับ แล้วก็ให้ไฟล์โปรแกรมน้องเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองเข้าโปรแกรมดูนะครับ ถ้าขึ้นเป็นเมนู Toyota ก็คือเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ต่อกับรถนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ใช้ได้ครับ <coughs> ก็เดี๋ยวส่งงานให้น้องเขาเรียบร้อยครับ โอเคครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อมาครับ สวัสดีครับ